อะไร
โอ้
อะไร
สบายดี
สวัสดี โทรมาทำไม
ถ่าย แล้วถ่ายคลิปอีกแล้ว
หึ
ถ่ายคลิปอีกแล้ว ว่าสิโทร
พักผ่อนพักผ่อน
ถามข่าว
พากันนั่นติดฝ้า ติดฝ้า ทำไร
เบิ่ง เป็นจังไดได้เบิ่ง แล้วระบบ
ถามไอ้ช่างก่อน ถามไอ้ช่างก่อนโทรมาเนาะ เอานี่เอา
จะให้มันออกนอกจอเด้จะให้อยู่ในจอตลอด
ออกนอกจอ จักเทื่อแหน่ติ
แล้ว
แบบว่าโทรมาบ่ต้องถ่ายคลิปจักเทื่อแหน่ติ พี่น้องเพิ่น
ไปกะไปใส่มาใส่กะลำบากแล้ววะ
ยากปานหยังเบิ่งมือเนี่ยเป็นหยังโอ้ดำปื้อๆเอา โอเค สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับมื้อนี้วันที่ 25 นะครับ กันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ หลังจากที่พี่น้องเขาก็ได้ติดตามเบิ่งเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ จากบ้านของครูบ๊อบนะครับ ห่างหายจากการลงคลิปไปอยู่ 3 มื้อนะครับ เพราะว่าเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ถามข่าวหาพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอสิอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าของการสร้างบ้านหรือว่า เรือนหอในฝันนะครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ที่ผ่านมาครับผมก็ทำการทาสีรอบนอกนะครับแล้วก็ติดฝ้ารอบนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าลักษณะเป็นไปเป็นมาจังไดนะครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฝ้ารอบนอกนะครับ แล้วก็ทาสีเก็บสีไม้เชิงชายนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นอยู่ในขั้นตอน การติด ฝ้านะครับ ซึ่งผมก็ได้เฮ็ดเองกับอ้ายเพิ่นนะครับ นี่เลย ตอนนี้เฮาก็ทำการติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือตั้งแต่เก็บรายละเอียดนั่นก็คือฉาบโปหัวน็อตนะครับ อันนี้นี่ครับเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวตั้งปิดอีก เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง สั่งไฟมานะครับเขาอยากลองว่ากองไฟที่ผมสั่งมาเนี่ยสามารถเข้าได้บ่เขาก็เลยได้เว้นระยะไว้ซะก่อนนะครับ ลักษณะที่เป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง มองจากด้านนอกไปครับ จะเป็นฝ้าหลุมประมาณนี้ครับ แบบนี้เลย ภายในนะครับ ติดฝ้าแล้วก็สิทาสีแล้วจังปูกระเบื้องแล้วก็สิ รองพื้นแล้วก็สิใส่กระจกนะครับ ก็จะเป็นอันซับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนโซนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องทำงานที่ผม จะเตรียมระบบไว้นะครับ จะเฮ็ดฉาบขัดมันหรือว่ารอบเป็นธรรมดานะครับ จะบ่ได้ทาสีนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นฝาเรียบธรรมดานะครับจะบ่เห็นหลุมนะครับจะธรรมดา ประมาณนี้นะครับส่วนโซนด้านนี้ครับผมวางระบบไฟจะเป็นไฟโชว์หรือว่าไฟสตูดิโอนะครับที่ผมจะเตรียมไว้นะครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ของทำงานนะครับแล้วก็สิเอาที่นอนมาใส่อยู่บัดหาแขกไปไทยมาหรือว่าพี่น้องนะครับทีมงานเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับเพิ่นก็สิได้พักเซาอยู่ห้องนี้นะครับผมก็เลย เตรียมไว้ประมาณนั้นครับต่อไปครับพี่น้องครับกสิมาเบิ่งห้องนอนนะครับที่ผม กำลังทำการเฮ็ดอยู่ครับตอนนี้นี่อยู่กับลูกพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้นายสั่งอีกผู้หนึงเพิ่นบ่มาครับพักผ่อนเฮ็ดกัน2คนครับตั้งแต่ต้นนะครับกับแม่เพิ่นนะครับแม่เสานะครับมื้อนี้แม่เสาพักผ่อนนะครับนี่เลย ฝ่าโจมยกซอยกันเฮ็ดซอยกันมานะครับเรียนรู้วิชาไปน้ำอายเพิ่น ระบบไฟก็สิวางไว้แล้วลูกพี่เจาะหูไฟให้เด้อ
โอเคโอเค
เทียบแล้วก็เจาะรถหั่นน่ะอยู่ซื่อกลางหูหั่นพอดีเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นหลุมใหญ่กว่าเก่าครับหลุม25อันนี้ใส่หลุม15พี่น้องก็สิว่าคือบางคนก็สิว่าคือเฮ็ดตื้นแท้นะครับแต่ว่าความพอใจผมกะเอาแค่15พอนะครับบ่อยากให้ใหญ่เพราะว่าผมสิเล่นไฟเอา ผมจะเอาไฟแล่นปุ๊บแล้วก็สิมีตัวตั้งติด จะจงไว้ประมาณซ้ำนี่ล่ะพอให้แสงไฟออกมา พี่น้องเขาก็จังหาตามติดเบิ่งนะครับส่วนด้านนี้ก็โครงสร้างก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฝ้าแล้วก็สิฉาบแล้วก็สิทาสีแล้วก็สิปูกระเบื้องนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจังหาเบิ่งขั้นตอนว่าลักษณะเสร็จสรรพเรียบร้อยจะเป็นไปยังไงนะครับตอนนี้น้องแนกกันตากล้องเขาเอาเนาะ
เอาอย่างกันนะ
น็อตพี่น้องครับอันนี้จะฝ้าติเด้อเป็นอย่างคือเฮ็ดห่างครับเพราะว่าเขาสิประหยัดฝ้าบ่ได้ว่าประหยัดดอกเขาสิเฉลี่ยให้มันพอดีเนาะเขาบ่อยากถิ่มเศษมันเพราะว่าจุดนี้เขาก็สิได้ฉาบอยู่ เอ้า
ไอ้หลัง
บ่อีจัดการเองเลยเด้อครับพี่น้องครับลงมือเองครับ เป็นแค่ตามใจผู้อยู่ผู้อู้ตามใจผู้นอนคือมันออกว่าน่ะเนาะ
เออ เออพออยู่เลย
เฮ็ดเฮียนเจ้าของกันลุยเองเลยพี่น้อง
มันเป็นทางไฟนี่กับบ้านนั่นนะ
ว่าเป็นสร้างไฟเด้อครับ เฮ็ดได้เบิดอยู่ดีครับแต่ว่า
อืม
ต้องระมัดระวังครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้าเฮาจืดโพดมันสิ ร่วง ลุยเองกับมือเลย
นะ ถือว่า
โอเคแล้วเขาเอาไขควงมาย่ำเอายามันล่วง
อืม
ใกล้แล้วบัดนี้
ประมาณจักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ครับ
บ้านบ่ครับ
แม่นครับ
ตอนนี้หายอยู่ที่70เพราะว่าเหลือปูกระเบื้องอีก
อืม
15ทาสีก็คือรายละเอียดแล้ว
อืม
กระเบื้องอีก15ทาสีอีกจัก5ก็พอเพราะว่ามันเป็นหม่องเอาสวยงามแล้ว
อืม
แล้วก็ติดกระจก นะเหลืออีกอยู่ 10% เพราะว่าทาสีนี่ถือว่าเป็นหม่องเอาดีเอางามแล้วบ่ต้องคิดเปอร์เซ็นต์ว่าหลายเนาะเพราะว่าทาสีหม่องเอาความสวยงามแล้ว ตัว กลับจากบ้านครูบอบ3มื้อพี่น้องติดน้ำท่วม โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้บัดนี้ไปเที่ยวน้ำท่วมใครอยู่กลับมาได้ครับพี่น้องครับที่บ่เห็นบ่าวเอลงคลิปไปประมาณ3มื้อนี่ผมติดหลายครับติดหลายเพราะอย่างที่เฮาสิข้ามมาปุ๊บมาขึ้นรถขึ้นหยังก็มาบ่ได้เด้บัดนี้ก็ต้องได้รอเวลาจักหน่อยแล้วช่วงที่3มื้อที่หายไปนี่คือผมบ่ถ่ายคลิปนี่คือ เขาเจ้าแบบว่าสัญญาณไฟฟ้าก็บ่มีบางเที่ยเขาเจ้าตัดสัญญาณเด้เพราะว่าน้ำท่วมหลายเขาเจ้าตัดสัญญาณย่านไฟฟ้าหัวลงเนาะ มื้อนี้ก็เลยกลับมาฮอดบ้านฮอดซองก็สิลุยต่อนะครับกับอ้ายสร้างเพิ่น นะครับไปลุยเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนี่ ระบบไฟฟ้าผมก็ย้ายไปเบิดแล้วพี่น้องครับ
ตอนเช้าเราจะมาเบิ่งบัดนี้
เดี๋ยวสิ ติดอันนี้แล้วก็สิฉาบ โอเค
เดี๋ยว
ได้แล้ววะ
ยิงกันกันแบบเนาะ
นี่เป็น ลูกมือกันบัดเปลี่ยนกัน สลับปรับเปลี่ยนหน้าที่กันไปกันมาพี่น้อง เป็นสร้างแน่ลูกมือแน่แล้วว่าในเบ้าอีกก็ได้ เห็นเฮียนเจ้าของเนาะเห็นเฮียนตามใจผู้อยู่ ผู้อู้ตามใจผู้นอน
ตามใจผู้จัดตามใจผู้สร้าง
ฮะตามใจผู้เฮ็ดผู้สร้างกันบ่
ต้อง
ผู้อื่นบ่ว่างามเขาว่างามก็เอาแล้วเนาะลูกพี่เนาะ
อืม
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับกะ เฉลี่ยฝ้าให้มันพอดีจักหน่อย มันบ่พอดีกันเป๊ะบ่เนี่ยคือจังไดคือจังไดคือได้เกียร์อีกบ่ ขาลายบอก
หืม
ขูดลายบอก เอาบ่เอาคัตเตอร์บ่
นี่มาก็เตือนไม่
นายสิคุณได้ขูดแต่หัวมันผิดนะ เอ้ยลูกพี่สารพัดก่อน น่าจะแม่นลืมหมายลืมหมายขอโทษขอโทษ <laughs> ลืมมากลืมมากลืมมากหัวไทย เห็นบ่ เอาไหมดิ คือเก่าบ่
ทอกันหมดเลย ปาดทอกันเมื่อกี้ปาดอะไร
20 20บ่ฮึ วัดไหม
เนี่ย
ลืม
เอา19เบิด
19เบิดบ่
อืม ไอ้แกไม่กิน
โอเคโอเคโอเค19เนาะ
อืม
โลอีกอะ
19 เลย
19 19หมด เอ้า ทดสอบใหม่ นิดนึง เปลี่ยนทางเลยลูกพี่ คิดว่านะ19กับ19ได้หรอ เกียบบ่ นิดหน่อยขูดได้บ่อ๋อคือเป็นสันบ่
อ๋อ
อะไร
โอ้
อะไร
สบายดี
สวัสดีโทรมาทำไม
<laughs> ถ่าย แล้วถ่ายคลิปอีกแล้ว
หืม
ถ่ายคลิปอีกแล้ว ว่าสิโท
พักผ่อนพักผ่อนพักกันนั่นติดฝ้าติดฝ้า
รถามข่าว
ทำไร
เบิ่ง เป็นจังไดได้เบิ่ง
ลงมือเอง
แล้วระบบ
ถามไอ้สร้างกันถามไอ้สร้างกัน แล้วเราบอกฮะ
บ่ได้แล้วอยู่ครับเดี๋ยวบ่หลายดอกสวัสดีครับน้องติน่า มันแล้วอยู่เดี๋ยวบ่หลายดอกเฮ็ดกับช่างเอสองคนนี่เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งได้
ครับ
ฮอดขั้นใดอัน
อยากเบิ่งเฮียนหวะ
อืม
โอเคโอเคเอา อันนี้เพดาน
โอ้
สวยไหม
งามอยู่ใส่ไฟ
งามแล้วบ่
ยังไม่ได้ฉาบยังไม่ได้ฉาบ
ใส่ไฟสิใส่ไฟสีแล้วก็ยามตีหน้ามาแก้มบุ๋มมาทีมงานเฮามาก็สิได้ เมามาแน่ก็สิเปิดไฟให้เมาตื้มแหละเนาะ
เออ
<laughs> ตอนนี้กำลังอันเฮ็ดห้องนี้แล้ว ห้องนี้ไอ้เอเฮ็ดอันแบบว่าสไตล์
อ๋อ
แบบรอบแบบธรรมดาอันเส้นตัวนี้เสียไว้ติดไฟน่ะ มีไฟสตูดิโอแล้วก็จะบ่เอาบ่ทาสีสีเคลือบเอาสีนี้เลย
โอ้
สไตล์อาร์ต ห้องเดียวนะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็น มื้อนี้กำลังเห็นห้องนี้
โอ้
จะดูรอบนอกไหมล่ะ
เอ๊ะ ดู
<laughs> โอเคดูครับเป็นไงน้ำท่วมบ่อยู่บ้าน
โทรหาหมู่บ่ได้เนาะจับกล้องขึ้นมาถ่ายเลยโอ้ยจังแม่นซาด
ก็
รีวิวของน้ำยังไงของน้ำ
ก็ตกใจไงมันชบจังหวะที่อ้ายอั่นถ่ายคลิปพอดีไงที่น่าโทรมาเนาะ เอานี่เอา
ก็ให้มันออกนอกจอเด้สิให้อยู่ในจอตลอด
ออกนอกจอ
โอ้
จากเที่ยแหน่ติ
แล้ว
แบบว่าโทรมาบ่ต้องถ่ายคลิปจากเที่ยแหน่ติ
อืม
พี่น้องเพิ่นคิดฮอดอ้ายฮอก็กลับมาจากบ้านครูบ๊อบ น้ำท่วม3มื้อบ่ได้ลงคลิปนะ วุ่นวายเลยมันก็สิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเป็นจั่งใด รอบนอก
งามโอ้คือว่าเป็นรูปเป็นทรงแล้วคือว่าใหญ่เนาะมือนี่นะ
ใหญ่บ่นาง ใหญ่เด้อ้ายว่า
ใหญ่ๆอืม
ใหญ่บ่
ใหญ่
โอเค น้ำอยู่บ้านท่วมแรงบ่
ๆอยู่บ้านบ่ท่วมแต่ว่าทางนี่โอ้
เอาแล้วนี่
มีแต่รถติดอย่างเดียว
เฮ็ดเรือนกันอ้ายก็สิติดภารกิจเฮ็ดเรือนเอาแล้วนี่เราน้ำมาอั่น น้ำเซามาแล้วก็แดดออกจักหน่อยเรากลับบ้านเราเนาะ
อืม
พ่อแม่บ่คิดฮอดแล้วบ่บอกแม่หน่อยเด้อ คิดฮอดเพิ่นอยู่เดะ
แม่คิดฮอดอยู่แต่ว่าบ่ทันอยากให้กลับอีตนเฮาซะไปกะไปไสมาไสกะลำบากแล้ววะ
อืม ยากปานหยังเบิ่งมือเนี่ยเป็นหยังโอ้ดำปื้อๆเอ้า โอเคโอเคขอบคุณเด้อที่โทรถามข่าวอยู่จั่งใดติน่าอยู่ไสเวียงท่วมบ่
อืม
ถ่ายคลิปอยู่พอดีเลยมื้อนี้อั่นอัปเดตบ้านให้พี่น้องเราเบิ่ง
รอใส่แล้ว
ดีหลายดีหลาย
อืม
ไว้คุยกันใหม่ ไปบ่ได้เว้ากับติน่าเท่าใดนะ15มื้อแล้วนี่ ตั้งแต่ไปบ้านครูบ๊อบพู้นน่ะ
อืม
โอเคครับ มาครับพี่น้องครับหลังจากที่ น้องติน่าโทรหาบ่าวเอนะครับตอนนี้ก็ ไกลแล้วพี่น้อง <laughs> เบิดมือห้องนี้เพราะว่าเฮ็ดสองคนครับ กับ อันนี้เขาก็ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดครับ <laughs> เอือดว่าซั่น <laughs> เขาตั้งไว้เพื่อที่จะเดี๋ยวพี่น้องเขาก็จะหาตามติดเบิ่งนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ครับบ้านบ่าวเอกก็กำลังเจอกับปัญหาน้ำท่วม เดี๋ยวบ่าวเอกสิเอาสลับปรับเปลี่ยนเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเฮานำเบิ่งนำกันเรื่อยเนาะ ว่าสถานการณ์เป็นจั่งใดแหน่เนาะ คลิปหน้าก็สิพาไปเบิ่ง